รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คำเตือน โปรดกดพอดและอ่านก่อนครับผม
มหาวิทยาลัยศรีปทุม พรีเซนต์
สวัสดีครับ ผมนาย Supakorn Rakwongsa ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพันธ์จุฑามณีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาคงมั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพรรณ เนียมโฮค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมแผนของธุรกิจหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยจะมีคนรู้จักมากนักนะครับ วันนี้ผมได้พาตัวแทนของผู้จัดทำแผนธุรกิจ มาบรรยายให้เรารู้จักว่าธุรกิจนี้มีแผนธุรกิจอะไรบ้าง ขอเชิญท่านพบกับพวกเขาได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราก็มาเจอกับเจ้าของธุรกิจตัวจริงเลยนะครับ อยากทราบว่าแผนธุรกิจนี้เป็นแผนธุรกิจชื่ออะไรครับและลักษณะพิเศษของธุรกิจนี้มีอะไรบ้างครับ
ธุรกิจของเรานะคะ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับคอสติกค่ะ ก็จะจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการปักคอสติกนะคะ เป็นงานฝีมือค่ะ แล้วก็เราตั้งที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะค่ะ
ครับแล้วแนวคิดของธุรกิจนี้ครับมีอย่างไรบ้างครับ
แนวคิดของเรานะคะ ก็ทีมงานของพวกเราเนี่ยมองเห็นช่องว่างตลาดคอสติกในยุคของสมัยก่อนนะคะ ไม่มีความทันสมัย ซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็มีความรู้ทางด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ จึงได้นำมาผสมผสานกับธุรกิจของเราให้เกิดแนวคิดที่จะสร้างผลิตภัณฑ์งานฝีมือ ให้มีความแตกต่างแล้วก็เป็นที่ยอมรับของโลกงานฝีมือค่ะ
แล้วกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
กลุ่มเป้าหมายของพวกเราก็จะเป็นมุ่งไปที่กลุ่มลูกค้าสตรีทุกวัยนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งไปยังกลุ่มนักเรียนนักศึกษาค่ะ
แล้วโอกาสทางการตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
โอกาสทางการตลาดนะคะ ก็จะเป็นการสร้างธุรกิจใหม่นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนที่สนใจในงานฝีมือนะคะ
ครับสภาพการแข่งขันของธุรกิจประเภทนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะธุรกิจของเรานะคะ การปักคอสติชเป็นธุรกิจที่มีคู่แข่งน้อยค่ะแล้วก็เนื่องจากเราเนี่ยมีการสำรวจแล้วก็มองเทรนด์ของกระแสตลาดล่วงหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะเราจะมาคิดวิเคราะห์ กันอยู่ตลอดทำให้มีทีมงานที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะทีมดีไซน์ของเราก็เป็นจุดแข็งของเราเลยอันนี้ก็จะทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งขันมากเลยค่ะ
ครับและการเข้าถึงลูกค้าของธุรกิจประเภทนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะการเข้าถึงลูกค้าของเรานะคะเราจะดูแลลูกค้าแล้วก็ให้บริการลูกค้าเนี่ยอย่างเป็นกันเองนะคะซึ่งจะมี พนักงานของทางร้านเราเนี่ยคอยให้คำแนะนำกับลูกค้ารวมถึงมีการสอนในเรื่องของการปักคอติสในส่วนของลูกค้าที่ยังปักไม่เป็นนะคะซึ่งการให้บริการตรงนี้จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางใจแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจกับธุรกิจของเราค่ะ
ครับช่วยบอกความได้เปรียบในการแข่งขันของธุรกิจคุณที่มีต่อธุรกิจอื่น เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ความได้เปรียบของเรานะคะเราจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการขายแล้วก็ทางด้านการตลาดนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรม CSR ซึ่งทุกกิจกรรมเนี่ยจะได้รับ การตอบรับจากลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบจากคู่แข่งขันแล้วในส่วนของวัตถุดิบของเราก็จะมีคุณภาพที่ดีมาก แล้วก็ ทีมงานและบุคลากรของเราเนี่ยก็ เก่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านการปักคอติสแล้วก็การออกแบบเนี่ย เป็นพิเศษจึงทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบคู่แข่งขันมากค่ะ
ครับและการกำหนดแนวทางในการดำเนินธุรกิจ เช่นวิสัยทัศน์ ภารกิจเป้าหมาย ของธุรกิจนี้มีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะวิสัยทัศน์ของเรานะคะเราจะพัฒนาแล้วก็ออกแบบดีไซน์ลวดลายของการปักคอสติชนะคะให้มีความหลากหลายแล้วก็มีความทันสมัยการให้บริการที่เป็นเลิศนะคะแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีค่ะภารกิจของเราก็จะเป็น ผู้นำทางด้านงานฝีมือที่ทันสมัยนะคะแล้วก็ด้วยการที่เราเนี่ยมีการผสมผสานงานฝีมือกับเทคโนโลยีนะคะมารวมกันก็จะทำให้เกิด ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รับการยอมรับจากคนทั่วประเทศนะคะ ส่วนเป้าหมายรวมของกิจการของเราก็ เป้าหมายของเราก็หวังได้รับ การตอบรับจากผู้บริโภคนะคะเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากตลาดแล้วก็ มีกลุ่มลูกค้าที่ยึดมั่นแล้วก็ไว้วางใจในบริษัทของเรานะคะแล้วก็เป็นผู้นำ ทางด้านงานฝีมือค่ะ
ครับสำหรับแผนการผลิตคุณได้กำหนดเป้าหมายการผลิตไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะเป้าหมายทางการผลิตของเรานะคะก็คือเราจะผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าแล้วก็ ทันเวลาค่ะ
ครับและสำหรับการกำหนดลักษณะและกลยุทธ์ในการผลิตนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะการกำหนดคุณภาพวัตถุดิบของสินค้านะคะแล้วก็ จะเน้นคุณภาพของวัตถุดิบซึ่งมีความคงทนแล้วก็มีความทนทานนะคะสวยงามได้มาตรฐานค่ะการออกแบบสินค้าแล้วก็บริการก็จะมีการคิดค้นพัฒนา ตัวผลิตภัณฑ์ที่ตรงความต้องการของลูกค้าค่ะส่วนการออกแบบกระบวนการการผลิตนะคะและกำลังการผลิตก็ปริมาณการผลิตนั้นจะขึ้นอยู่กับความต้องการของทางตลาดแล้วก็ผู้บริโภคนะคะ ส่วน สถานที่ตั้งเราก็จะเช่าร้านในห้างสรรพสินค้านะคะซึ่งค่าเช่าเนี่ยจะตกต่อเดือนเนี่ยเดือนละ 15,000 บาทค่ะ
ครับสำหรับแผนปฏิบัติการนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะในส่วนของด้านการตลาดนะคะเราจะทำการตลาดแบบใหม่โดยมีการสร้างนโยบายทางการตลาดที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็จะค้นหาโอกาสในการขายสินค้าและบริการแล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ทางการตลาดขององค์กรนะคะส่วนการบริหารการจัดการเราก็จะมีการจัดการฝึกอบรมการจัดทำโครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานในองค์กรนะคะเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ทาง ที่องค์กรได้วางไว้อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของการผลิตนะคะ เราก็จะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะเพื่อให้ลดต้นทุนการผลิตและแข่งขันด้านราคาดังนั้นเราจึงต้องมีแผนการปฏิบัติการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตนะคะเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการผลิตที่มีคุณภาพที่ได้มาตรฐานค่ะในส่วนการเงินก็จะจัดทำงบทางการเงินเช่นงบลงทุน งบกระแสเงินสดงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบดุลแล้วก็มีการวิเคราะห์การเงินงบประมาณนะคะเพื่อทำให้บริษัทเนี่ยได้รู้ว่า ได้กำไรเท่าไหร่เพื่อจัดทำการขยายสาขาของบริษัทค่ะ
ครับสำหรับแผนการจัดการและแผนคนครับทางธุรกิจได้กำหนดเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะเป้าหมายของการจัดการนะคะคือมีการคัดเลือกคัดสรรบุคลากรตามความสามารถที่บุคลากรมีและตรง ตามตำแหน่งของงานนะคะโดย มีการจัดฝึกอบรมทักษะความรู้ความสามารถเพื่อนำมาใช้กับงานที่ได้รับมอบหมายค่ะโดย เราจะมีโครงสร้างของกิจการ ค่ะลักษณะโครงสร้างของกิจการของเราก็จะมีประธานนะคะแล้วก็มีฝ่ายการผลิตฝ่ายการตลาดฝ่ายการเงินนะคะเพื่อควบคุมดูแลให้ ธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินไปอย่าง มีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับสำหรับธุรกิจนี้นะครับมีการใช้เงินลงทุนอย่างไรบ้างครับ
ก็เงินลงทุนของบริษัทแล้วนะครับ จะใช้เงินลงทุนนี้ทั้งหมด3ล้านบาทนะครับ การลงทุนระหว่างหุ้นส่วนทั้งหมด2ล้านบาท
ครับ
แล้วก็เงินกู้จากธนาคาร1ล้านบาทครับผม ระยะเวลาในการคืนทุนนะครับ มีทั้งหมด9เดือนนะครับ ส่วนผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ70,000 บาทครับ
ครับสำหรับธุรกิจนี้นะครับได้ประเมินการยอดขายไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ก็ มียอดขายของบริษัททั้งสิ้นนะครับ มีทั้งหมด1ล้านบาทต่อปีครับ ส่วนแบ่งการตลาดครับ3%ครับ อัตราการเติบโตนะครับ3%ครับ บริษัทพยายามเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคด้วยครับ
ครับธุรกิจของคุณได้ทำการเตรียมแผนฉุกเฉินไว้ไหมครับสำหรับ กรณีเกิดข้อผิดพลาด
ปัญหาแรกเลยนะคะก็จะเป็นสินค้าผลิตไม่ตรงตามเป้าหมายค่ะ ปัญหานี้นะคะทำให้เราส่งสินค้าให้ลูกค้าไม่ทันค่ะก็ การแก้ไขนะคะก็จะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นค่ะ อีกปัญหาหนึ่งก็จะเป็นต้นทุนการผลิตที่สูงนะคะ ปัญหานี้ทำให้กำไรต่อหน่วยเนี่ยลดลงอย่างมากเลยค่ะการแก้ไขนะคะก็จะเป็นแบบเราหาแหล่งวัตถุดิบที่แหล่งวัตถุดิบใหม่ๆค่ะแล้วก็รักษาคุณภาพของสินค้านี้ไว้นะคะ ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ทราบถึงแผนธุรกิจ คอสซิตกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะได้รับทราบ และได้ประโยชน์จากแผนธุรกิจนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ